สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้เฮาเนาะ กรอกใส่ขวดเรียบร้อย เฮ็ดให้มันเรียบร้อย แล้วเฮาไว้ใส่ เวลามันมาเฮาก็จับขวดเทลงจ้อมจ้อม แล้วป้าวันก็สิเอาเข้าตู้ฟรีซไว้ ใส่ตู้ฟรีซไว้เนาะ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด แปดขวด เก้าขวดพอดี เคิ่งหม้อได้เก้าขวด นี่ละ แห้งเล็กแห้งใหญ่ กระเทียม ผักชี งา ซอสมะเขือเทศ เฮาก็ปั่นพริกให้มันละเอียดแล้ว กระเทียมเฮาก็เอาลงมาใส่หม้อ น้ำซุป เปิดให้มันเดือด เคี่ยวให้มันได้ซะก่อน เฮาจั่งค่อยเอาออก ได้เก้าขวดพอดี เฮาก็สิแช่ตู้ฟรีซไว้เรียบร้อย ผักบุ้งเฮา ปลูกผักบุ้งในคุเด้อมื้อนี้ อันนี้มันเผา แซ่บๆ ได้มันเผาหวานๆ แซ่บหวานๆ เนี่ยจักหน่อย ซื้อมาจากโลตัส แล้วอยู่บ้านนอกเฮาบ่อึดแนวกินดอกเนาะ นี่ป่นปลาแห้งมื้อเช้านี่ หอมห่วยๆ กินกับข้าวเหนียวมื้อสองปั้น เป็นตาแซ่บเนาะ เวลาเฮาห่อไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บขนาด ปิดไว้ เรียบร้อย ได้หกขวด เก้า หก เจ็ด แปดขวด เฮาก็สิแช่ตู้ฟรีซให้มันเย็นก่อนแล้วเฮาจั่งตักออก คันบ่เย็นเฮาตักออกบ่ได้เด้ เฮาไปใส่ฟรีซมันสิบ่ดีนะ ให้มันเย็นซะก่อน แล้วเฮาก็ปิดขวดน้ำกินแล้วเฮามากรอกไว้ เตรียมไว้ขายเนาะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย